สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยนะคะ เพิ่งผ่านสภามาสดๆร้อนๆ เรื่องหวยเกษียณค่ะ หรือชื่อทางการเขาก็คือ สลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณ เรียกสั้นๆว่าสลากกอชนะคะ เห็นว่าเสียงสนับสนุนในสภานี่ท่วมท้นเลย
อืม ใช่ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากคือ เขาพยายามจะเอาเรื่องที่คนไทยชอบมาก ๆ อย่างการลุ้นโชคเสี่ยงโชคเนี่ย มาผูกกับการออมระยะยาว เพื่อสร้างหลักประกันให้ตัวเองตอนเกษียณ เป้าหมายก็ชัดเจนครับ คืออยากให้คนมีเงินออมกันมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มที่เอ่อยังไม่มีระบบออมรองรับชัดเจน แล้วก็หวังด้วยนะ ว่าจะช่วยลดปัญหาหวยใต้ดินได้ส่วนหนึ่ง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากข่าวต่างๆ แล้วก็มีรายละเอียดจากทางกระทรวงการคลังโดยตรงเลยครับ
ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลย งั้นเรามาลองเจาะลึกกันดูว่ารายละเอียดจริง ๆ กลไกมันเป็นยังไง แล้วเป้าหมายลึก ๆ คืออะไรกันแน่ เริ่มจากตัวสลากก่อนเลยค่ะ มันคืออะไรคะ ซื้อยังไง
ครับ ตัวสลากนี้จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เป็นสลากขูด
อ๋อ ขูดในแอปเหรอคะ
ใช่ครับ ซื้อผ่านแอปพลิเคชันของกอช หรือกองทุนการออมแห่งชาติ ราคาไม่แพงครับ ใบละ ห้าสิบ บาท
ห้าสิบ บาท
ครับ แต่ว่าเขามีจำกัดวงเงินซื้อนะ คนหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน
สามพัน บาทก็คือ หกสิบ ใบ
ใช่ครับ ประมาณ หกสิบ ใบ เหตุผลก็คืออยากให้โอกาสมันกระจายไปถึงหลายหลายคน
แล้วใครซื้อได้บ้างคะ มีข้อจำกัดอะไรไหม แล้วลุ้นรางวัลกันบ่อยแค่ไหน
คนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปซื้อได้หมดเลยครับ
สิบห้า เลยเหรอคะ
ครับ อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ส่วนการออกรางวัลเนี่ยจะมีทุกวันศุกร์ตอนห้าโมงเย็น
ทุกวันศุกร์ห้าโมงเย็น
ครับผม รางวัลที่ หนึ่ง นี่ล้านหนึ่งมี ห้า รางวัล
โอ้โห
แล้วก็มีรางวัลที่ สอง อีก หนึ่งพัน บาท อันนี้เยอะหน่อยหมื่นรางวัล
หมื่นรางวัล
ครับ แล้วถ้าถูกรางวัลปุ๊บเนี่ย ระบบเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่เราผูกไว้เลยแบบทันที
สะดวกดีจัง ฟังดูเผินๆ ก็คล้ายๆ สลากทั่วไปนะคะ แต่เหมือนที่เกริ่นไปตอนแรก จุดเด่นจริง ๆ ที่ต่างออกไปมากๆ ก็คือ เงินที่เราซื้อสลากไป มันไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญของแนวคิดนี้เลย คือเงินทุกบาทที่เราจ่ายไปเพื่อซื้อสลากเนี่ย ไม่ว่าเราจะถูกรางวัลหรือไม่ถูกก็ตามนะ
ค่ะ
เงินนั้นน่ะ มันจะถูกโอนไปเก็บสะสมไว้ในบัญชีกอชของเราของคนที่ซื้อเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
พูดง่าย ๆ ก็คือเหมือนโดนบังคับออมไปในตัวเลยครับ ซื้อหวยแต่ได้ออมเงินด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเงินออมก้อนนี้ที่เราสะสมไว้จากการซื้อสลากเนี่ย เราจะได้คืนมาเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
หลักเกณฑ์หลักๆ เลยนะครับ ก็คือจะได้รับคืนเป็นเงินก้อนเดียวเลย พร้อมกับผลประโยชน์ต่างๆ ตอนอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์
หกสิบ ปี
ครับ แต่ถ้าบางคนมาเริ่มซื้อตอนอายุเกิน หกสิบ ไปแล้ว อันนี้ก็จะได้คืนเมื่อครบกำหนด ห้า ปีที่ซื้อไป แล้วก็ซื้อต่อได้เรื่อยๆ นะครับ คราวละ ห้า ปี นอกจากนั้นก็มีกรณียกเว้นอื่น ๆ ที่อาจจะได้คืนก่อน หกสิบ เช่นแบบว่าเอ่อทุพพลภาพ หรือเสียชีวิต หรือว่าสละสัญชาติไทยไป เงินส่วนนี้ก็จะให้ผู้รับผลประโยชน์ไปครับ
แต่แหมคนเรามันก็มีเรื่องฉุกเฉินเนาะถ้าเกิดต้องการใช้เงินจริง ๆ ก่อนอายุ หกสิบ ขึ้นมาล่ะคะ พอจะมีความยืดหยุ่นให้บ้างไหม
ประเด็นนี้ทางกระทรวงการคลังเขาก็รับฟังนะครับกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้ คือเตรียมจะออกกฎกระทรวงให้สามารถถอนเงินออมออกมาบางส่วนก่อนได้
อ๋อ บางส่วน
ใช่ครับ แต่ก็มีเงื่อนไขนะ ว่าเงินสะสมในบัญชีของเราต้องมีมากพอสำหรับใช้ดำรงชีพตามเกณฑ์ที่เขากำหนดแล้ว ส่วนที่มันเกินเกณฑ์ออกมานั่นแหละ ถึงจะถอนออกมาใช้ก่อนได้ ก็พยายามหาจุดสมดุลกันไปครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย ทำไม ทำไมต้องมีหวยเกษียณนี้ขึ้นมาคะ อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังจริง
ครับ เหตุผลหลักๆ ที่ทางรัฐเขาชี้แจงมานะครับ ก็มีอยู่ สอง ข้อใหญ่ ๆ ข้อแรกเลยก็คือ อยากให้เป็นทางเลือกใหม่ให้กับคนที่ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ให้หันมาซื้อสลากตัวนี้ แทนที่จะไปซื้อหวยใต้ดิน เพราะว่าถึงแม้จะไม่ถูกรางวัล อย่างน้อยเงินต้นก็ไม่ได้หายไปไหน กลายเป็นเงินออมของเราเอง แถมเงินก็ยังหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจริง ๆ ด้วย
ๆ อ่าฮะ
ข้อ สอง ก็คือ ใช้เป็นเครื่องมือจูงใจให้คนเริ่มออมเงิน โดยเฉพาะกลุ่มที่เอ่อรายได้อาจจะไม่สูงมากนัก หรือคนที่ทำอาชีพอิสระ ที่อาจจะยังไม่มีระบบสวัสดิการ ไม่มีแผนการออมที่ชัดเจนมารองรับ
การจำกัดวงเงินซื้อที่ สามพัน บาทต่อเดือนเนี่ย แม้จะบอกว่าช่วยกระจายสิทธิ์ให้คนรายได้น้อยเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ แต่อีกมุมมันก็อาจจะเหมือนส่งสัญญาณไหมคะว่า เน้นการออมแบบเล็กๆ น้อยๆหรือเปล่า อาจจะไม่ได้กระตุ้นให้เกิดการออมก้อนใหญ่เท่าไหร่เมื่อเทียบกับวิธีอื่น
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือเหตุผลทางการที่เขาให้มาก็คือ ต้องการให้สิทธิ์นี้มันเข้าถึงคนจำนวนมากจริง ๆ ไม่อยากให้คนที่มีเงินเยอะๆมาซื้อไปหมด
ค่ะ
เพราะเป้าหมายหลักคือการสร้างนิสัยการออมในวงกว้างก่อน แต่ก็จริงอย่างที่ว่าครับ เพดานเท่านี้อาจจะไม่ได้จูงใจให้เกิดการออมเป็นก้อนใหญ่ ๆ ในคนเดียว เทียบกับการลงทุนหรือการออมรูปแบบอื่น
แล้วเรื่องอายุขั้นต่ำล่ะคะ ที่กำหนดไว้ สิบห้า ปีทำไมถึงเป็นอายุนี้คะ เพราะดูเหมือนจะน้อยกว่าเกณฑ์บางอย่างที่เราคุ้นเคยกัน
ครับ มุมมองของทางการเขาก็คือว่าอายุ สิบห้า ปีเนี่ยก็ถือว่าเริ่มมีวุฒิภาวะพอสมควรแล้วนะ ที่จะเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจเรื่องของการวางแผนการออมเพื่ออนาคตได้ และเขาก็มองว่ายิ่งเริ่มออมเร็วเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นผลดีในระยะยาว เหมือนปลูกฝังนิสัยกันตั้งแต่เนิ่นๆเลย ซึ่งไอแนวคิดแบบนี้แหละครับ ที่พยายามเอาการออมมาผสมกับการเสี่ยงโชคเนี่ยดูเหมือนว่าเอ่อในสภาก็จะตอบรับกันค่อนข้างดีเลย
ใช่ไหมคะ เห็นข่าวว่าผ่านฉลุยเลย
ใช่ครับ ร่างพรบกองทุนการออมแห่งชาติฉบับแก้ไข ที่รวมเรื่องสลากกอชเข้าไปนี่ผ่านความเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงเอ่อสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เสียงเลยนะครับ มีไม่เห็นด้วยแค่เสียงเดียวเอง ถือว่าได้รับการสนับสนุนแบบกว้างขวางมากๆ
ค่ะ งั้นสรุปสั้นๆ ได้ว่า หวยเกษียณก็คือสลากดิจิตอลรูปแบบใหม่ ที่พยายามจะเปลี่ยนพฤติกรรมการเสี่ยงโชคของคน ให้กลายเป็นการสร้างเงินออมระยะยาวไปพร้อมๆ กัน ได้รับไฟเขียวจากสภาเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายหลักๆ ก็คือ จูงใจให้คนออมเงินมากขึ้น แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแทนหวยใต้ดิน
ครับ สิ่งที่น่าจะต้องจับการดูกันต่อไปก็คือว่าไอ้แนวคิดแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมการออมของคนไทยได้จริงจังแค่ไหน และมันจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของตลาดสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือสลากอื่นๆในปัจจุบันยังไงบ้าง รวมถึงคำถามที่ว่ามันจะแก้ปัญหาหวยใต้ดินได้จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าต้องติดตามกันยาวๆเลยครับ
ค่ะ ก็ทิ้งท้ายให้เราได้ลองคิดกันต่อนะคะ ว่าการเอาความตื่นเต้นจากการลุ้นโชค มาผสมกับการออมแบบกึ่งกึ่งบังคับแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็พฤติกรรมทางการเงินของผู้คนในระยะยาว ได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเอ่อมันอาจจะมีผลกระทบอื่น ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงตามมาอีกก็ได้นะคะ ก็นับว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราขบคิดกันต่อไปค่ะ